สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือสำคัญที่นักเรียนและนักศึกษา และคนทำงานควรรู้จักได้แก่ Microsoft Word Excel และ PowerPoint Microsoft Word ใช้สำหรับพิมพ์งาน เขียนรายงาน ทำจดหมาย หรือเครื่องเอกสารต่างๆ จุดเด่นคือ การจัดรูปแบบตัวอักษร แทรกรูป ตาราง และทำสารบัญได้ง่าย ทำให้เอกสารดูเป็นระเบียบและเป็นมืออาชีพ
Microsoft Excel เหมาะสำหรับคำนวณและจัดการข้อมูล ใช้สูตรฟังก์ชันและสร้างตารางได้สะดวก สามารถทำกราฟและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อช่วยตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Microsoft PowerPoint ใช้สำหรับสร้างสไลด์นำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นรายงานในห้องเรียนหรือการพรีเซนต์งานในที่ทำงาน มีเครื่องมือออกแบบและใส่เอฟเฟกต์ช่วยทำให้งานดูน่าสนใจและเข้าใจง่าย
Word Excel และ PowerPoint เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยในการเรียนและการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใครที่ยังไม่เคยลองใช้แนะนำให้เริ่มใช้เลยครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้สำหรับน้องๆที่ยังไม่มี Microsoft Office ที่แม่โจ้เรามีให้ใช้ฟรี ขอบคุณครับ